น้ำท่วมในประเทศปากีสถานนะครับนะเรามาอัปเดตข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตนะครับพุ่งเป็น
ใช่ครับ
1,061 รายนะครับในขณะที่วิกฤตของน้ำท่วมเนี่ยก็ยังเรียกว่ายังหนักอยู่ในปากีสถานนะครับ
ครับ
นะสำนักข่าว AFP นะครับรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็คือวันนี้แหละนะครับก็บอกว่าเป็นรายงานของหน่วยงานบริหารการจัดการภัยพิบัติแห่งปากีสถานนะครับเผยยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดทะลุหลักพันไปแล้วนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับมรสุมของฤดูฝนที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับทำให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ยาวนานในหลายพื้นที่ของปากีสถานนะครับสร้างความเสียหายในวงกว้างทั้งในส่วนของบ้านเรือนและก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนครับหน่วยงานบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งปากีสถานนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าได้รับการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 28 รายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตในฤดูมรสุมนี้นะครับเพิ่มเป็น 1,061 รายแล้วนะครับในขณะที่ทางการนะครับพยายามจะบรรเทาสถานการณ์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุโดยเฉพาะพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะครับเช่นตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่กลางหุบเขาแล้วก็ถูกตัดขาดนะโดยกระแสน้ำท่วมสูงแล้วก็ดินถล่มด้วยนะครับ เขาบอกว่าประชาชนนะครับกว่า 33 ล้านคนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยต่อเนื่องบ้านเรือนนะครับเกือบ 1 ล้านหลังนะครับได้รับความเสียหาย เส้นทางถนนนะฮะระยะทางกว่า 3,457 กิโลเมตรถูกทำลายนะครับสะพาน 157 แห่งพังพินาศรวมไปถึงพื้นที่เพาะปลูกพืชผลอีกหลายล้านเอเคอร์ด้วยปัจจุบันนะครับรัฐบาลของปากีสถานเนี่ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในประเทศนะครับแล้วก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอย่างเร่งด่วนเลย
ครับก็เห็นคลิปนะฮะในโซเชียลโอ้โหน่ากลัวมากนะครับ
<coughs> เนี่ยคุณก้องดูดิ
ก็ดูครับ
โอ้โหน้ำแบบแรงมากนะครับ
แล้วก็เห็นมีข่าวว่าโรงแรมพังไปหลายที่นะครับโรงแรมริมแม่น้ำนะฮะซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยผมว่าเห็นท่านรัฐมนตรีของที่ปากีสถานเนี่ยบอกว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติครับรุนแรงในรอบ100
ครับ
ปีของเขาเลยนะฮะ
แน่นอนแน่นอน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่าจะมีความเสียหายค่อนข้างมากเลยนะครับน้ำแรงมากน่ากลัวมากเลยนะครับ
ใช่